มา หุยทองอีกแล้ว โอ้มาคี แล้วดูก่อนว่าอาจยังแค่มันถึงเวลาควรแล้ว ที่จะมา เปิดกล่อง สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านที่ดูช่วงนี้เนี่ยวันนี้กับเอ็ดดี้นะแล้ววันนี้เอ็ดดี้จะมาเปิด loot box ทฤษฎีพี่เอกนะแต่ไม่รู้จะตัดต่อพี่เอกเอาหรือเปล่าไม่เอาเอาทฤษฎีทุย เอาทฤษฎีเราเด็ดดีกว่าโอเคท่านผู้ชม ลองนี้ลองนี้ เพราะว่ามันต้องมี part สามแน่นอนเลย อยู่แล้ว ก็ epic ไปแล้วเนี่ย นี่เพิ่งได้แหละเพิ่งรู้เนี่ย เดี๋ยวนะกูเปิดไมค์โอเคกูเปิดไมค์กูโอ้กูตรวจสองครั้งเลยโอเค วันนี้ก็ขอโทษด้วยฮะที่ไม่ได้แค่ตอนเช้าปกติผมจะแค่ตอนเช้าจะไม่ท้อง จังเล็ด จังเล็ด Wonderful มือ Discord ก็มานะ Torbjorn ready to work เนี่ยเราไปพูดทำทำเองเลย My boss and this is going to be like there วิฮันโจ skin ใหม่ล้วนๆเลยนี่ โอเคเราจะไม่พูดทำเพลง ขอ อันที่เอามาจากโคนะเอามีที่มีตัวเดียวนะตัว L Please give me that ไลการ์ด ไลการ์ด อยู่ไหน เฮ้ย Widowmaker เหรอนี่ มันจะไม่ใช่นะมันเป็นซูเมตราไม่ใช่ซูเมตราเขาเรียกว่าอะไรซอมบรา นี่คือไม่ได้คิดอะไรนะคือแบบจะเอาอะไรก็เอามาเถอะ ต้องหลับตาปิด อืม ไอ้เหี้ยนึกว่าทองเห็นแบบแบบมันเป็นสีทองแค่สีเงินนะ เกลืออีกแล้วใช่ไหม Holy shit โอเคครับพูดต่อไป มันก็ไม่ได้อะไรขึ้นมา หุยทองอีกแล้ว โอ้มาคี Oh my god Mission complete ดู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  อ่า mission ต่อไปนะฮะ ก็คือ Widowmaker นี่ฮะ mission ต่อไปของเรา อ่า แล้วก็ผู้นี้ นางสาวคนนี้เลยครับ สุดเด็ด Angel Sad เขียนบูรำเพลงแล้วเราก็ไปใช้ทฤษฎีของผมนะฮะ ตัว โอ มีการดีเลย์กันเกิดขึ้น เฮ้ย อันใหม่นี่หว่า ดูสิ รุนแรงเหลือเกินนะ โอเค โซบาเตโม โอเค นี่อะไรเนี่ย ไม่ต้องนะไม่ต้องเอานี่เลย ล่างซ้ายขึ้นบน เอาให้สุดเลยฮะ ผลงานวัด Oh my good lord I got it with every time โอ้ยเชี่ยยุงกัดอี fuck ไม่ต้องไม่พูดกดไปเลย เฮ้ย นี้ได้โกสามมาแล้วเนี่ย ทำสถิติได้ดีกว่าอันอื่น อันแรกนะฮะ โอเคครับผม ผมจะกดตรงนี้ก็พูด ไอทฤษฎีอะไรของเราก็ไม่รู้นะมั่วๆไปเผื่อได้โก อุ๊ย อันนี้ก็เอาอ่ะเนี่ย <laughs> เฮ้ย อันนี้ก็เอาอ่ะ อเมริกันไม่เอาเราใช้ lifeguard ดีกว่า เดี๋ยวไปเปิดซิง lifeguard กันเลยนะครับผม Wonderful girl wonderful หืมเกลือจัง โคตรโรคไตเลย ผมไม่ได้คิดอะไรมากเหมือน part เหมือน part แรกอะ part แรกนี่โคตรตื่นเต้นเลย part นี้ไม่ค่อยอะไร ยาวไปยาวไป คือเราได้ของที่เราต้องการแล้วเว้ยเราก็ไม่อะไร คือถ้าได้ Widowmaker ก็จะไม่ค่อยกรีดอะไรมากนะ ดูดูมันต้องได้ Widowmaker ไว้กูเสี่ยวเลย โอ้ มองสอง There's no prize for second ค่อยใช้นะ Give me that Widowmaker and mercy. เชี่ยอะไรเนี่ย Medal อันนี้แค่ชูอก ชูภายลายเพลิง อันนี้ของวินสตันแน่นอน เพราะมันเป็นเด็กเนิร์ด ไม่ใช่เด็กเนิร์ดละ ปิดตา Wonderful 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 เฮียอะไรไม่ได้อะไรเลย อาณาชีขา แค่เนี้ย what โอ้โหทำเพื่อแก่ อ๋อ เป็นบอลนะฮะ เหมือนบอลบาสปะ เออ เฟี้ยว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  พีไปแล้ว ฮะ challenge ท้าทาย เอา heroic ไป แค่ผมลืมใช้ทฤษฎีของพี่แกไปก่อนหนึ่งเหลือห้ากล่องใช่ไหมเราจะใช้กับเลออัดแล้วก็เคาะโต๊ะฮะก็อาจจะดูรังเกียจไปนะคืออย่าทำเลยนะถ้าแบบนี้ คือพี่เขาดังแล้วไงเขาทำอะไรก็ได้นะเขาไม่มีใครรังเกียจแต่ผมเนี่ยยังไม่ดัง แล้วก็ทำไปด้วยนะโคตรดังเลยเย็ดเก้เอออาจจะดูน่ารังเกียจนะ dislike เลยก็ได้ไม่เป็นไรโอ้โหทำไมมันเกลือจังวะแต่ของที่อยากได้แล้วก็ไม่ให้อะไรเลยเลยอะนะเกือบทุบ iPhone แล้วกูใจเย็นนะทองทองเฮ้ยเฟี้ยวจัง ดูมฟีดตอนเด็ก Give me that gold ผมจะมองบนเพดานของผมผมจะมองสิ่งที่เป็นสีเหลืองในหน้าจอนี้นั่นคือนี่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 ลืมลืมลืม Wonderful Give me that gold เฮ้ยเนียนใหม่นี่หว่า What the f What the Actually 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 Defeat is the first step. So can burn spell. โอเคฮะเหลืออีก one last one last box. Give me that gold แปลว่าเหลือกล่องสุดท้ายแล้วให้โกผมประมาณสองอันในกล่องเดียวกัน Yeah right โอเคเราสามารถ submit ไปแล้ว ฟ้าขาวฟ้าฟ้าขาว What the fuck ว่ากูต้องมี part สามกันเกิดขึ้นนะว่ามี part สามแน่นอนฮะเชื่อผมดิ <laughs> อยากได้อยากได้อันเนี้ยอยากได้ผมจะไม่พลาดทุก skin เลยเว้ยซีซั่นนี้เอาจริงๆ part สามมันจะต้องเกิดขึ้นนะใครอยากให้ part สามเกิดขึ้นนะใครอยากให้ part สามแบบมี part สามนะเม้นฮะเม้นเลยกดไลค์กดแชร์ด้วยเฮ้ยแต่ไม่เป็นไรฮะเราได้สอง skin ที่เราอยากได้มาแล้วนะเดี๋ยวนะเราได้สองโกไอ้สองโกใช่ไหมถ้าบอกไม่ผิดเนี่ยโหว้าเฮ้ยไรกาดโกว้าก่อนนะพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สยาผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะลืมบอกลืมบอกอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ part สามมาแน่นอนใครยังไม่ได้ทั้งหมดเลยนี่อ๋อเป็น